สำหรับจูนถ้าเป็นซีนที่ชอบเหรอคะเอาจริงๆมีชอบหลายฉากมากๆ แต่จูนจะชอบซีนล่าสุดก็คือ อี พี แปด
อืม
ที่ที่เราคู่กัน จูนเพิ่งได้เห็น react ของ Enjoy ว่ามีความแบบ โอ
โดนส่งการบ้านคืน
้โดนส่งการบ้านแล้วมันเป็นอะไรยังไงประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าทุกคนได้ดู react อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น part เราแล้วอะเราเข้าใจความรู้สึกพี่จูนแล้วว่า
ใช่ ตอนที่จูนดูตัวเองแล้วเขินนะมันเป็นยังไง
อ๋อเป็นยังไง ค่ะ เลิศเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> ส่งอีกนะคะ <laughs> ค่ะก็ก็แบบมันเป็นอะไรที่เราได้เห็นในมุมที่พี่ๆเขาก็อยากจะเห็นด้วยว่า
อื
อยากเห็น
ม
part คุณลินที่แบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เริ่มเขาเริ่มมีใจแล้วค่ะตอนนี้ใช่เริ่มมีใจแล้ว ที่เขาที่ซีรีส์ที่ชื่อบอกว่ารินไม่มีวันรักไม่จริงค่ะรินรักเข็ม
โอ
รักตั้งแต่อี
้
พี แรก จริงๆ ทุกคนถ้าทุกคนได้รู้ก็จะบอกไหนที่บอกว่ารินไม่มีวันรักรินรักตั้งแต่ อี พี แรกแล้วค่ะ
เออ
พูดไหมมีอะไรแก้ตัวไหม
ไม่มีสักคำเลย <laughs> ฮอปฮอปหน่อยฮอปอืมโอเค
เขาอ่านเขาอ่านเออ
<laughs> อย่าหัว โอเคค่ะเออเส้น
ไม่พี่พี่สาวเป็นคนถ้าหลุดแล้วเซนเตอร์
เส้นตื้น
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ถามเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
มีอะไรจะแก้ตัว
ไม่มีเลย ก็จริงๆตัวของแพลนาลินเขาเขาเป็นคนปากแข็ง แต่ว่าจริงๆเราทั้งคู่เหมือนเหมือนเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าแค่โดนมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเราต้องไปเจอกับเขาอีกทีหนึ่งใช
ใช่ค่ะ
่
ใกล้จบหรือยังใกล้ถึงใกล้ถึง
ใกล้ยังใกล้แล้วนะใกล้จบแล้วเหลือแค่สอง
ใกล้แล้ ว ใกล้จบแล้วค่ะใช่เลยแค่สองอี
อีพีใช่
พี เอง ซึ่งหลายๆคนอ่ะเวลาได้ดูพวกเราสองคนเนี่ย ทุกคนอยากจะตามดู react ของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากทุกคนแบบช่วยแบบดู
อืม
react เราก็ไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักกันมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกเริ่มใจหายแล้วอะที่แบบเดินทางมาถึง อี พี แปด แล้วค่ะแล้วแล้วเราก็จะมี final อี พี สิบ ที่จะได้ดูกับพี่ๆด้วย
ใช
ใช่
ที่จะ อี พี ที่เหลือจะมีอะไรเข้มข้นกว่าเดิมไหม
หลังๆน่าจะเป็นเรื่องของการข่มปี่แล้วค่ะ <laughs> แบบว่า
<laughs>
เชื่อว่าหนูแนะนำให้เตรียมทิชชู่เป็นโหลเลยค่ะเออ
เออ
เหมาไว้เลยใช่ไหมเป็นลัง
ใช่ เพราะว่าหลังจากเนี้ยคุณลินเขาจะเสียน้ำตาโหยหาเราแล้ว
อ๋อ
เขาไม่ได้โหยหาเรานะ เขาโหยหาการบ้าน <laughs> เพราะว่าหนูอะเอาจริงหนูทนไม่ไหวเหมือนกัน
เออ
หนูดู อี พี แปด ไปแล้ว เอาวะ อยากดูเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อฟาสไปเลยเออเราเราก็ได้ดูแล้วเชื่อว่า อะไรนะคะ ยังไม่จบเลยอีกหนึ่ง อี พี ไงแม่ เราก็ดู อี พี เก้าแล้วรู้สึกว่า เนี่ยแหละ อี พี เนี้ยทุกคนอ่ะ จะต้องเตรียมตัวงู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 แน่นอนเออ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
แล้วรู้สึกไงกับความหลาย ๆ คนเขาบอกว่าคู่เราดังในชั่วข้ามคืน
โอ้ดังชั่วข้ามคืนเลยเหรอแม่
ใช่
เอาตอนแรกก็มีความรู้สึกว่า จริงเหรอ
จริงเหรอ ใช
แบบจ่ริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอพอด้วยตัวเราอะพอรู้ว่ามันเป็นนิยายมาก่อนก็อย่างที่บอกค่ะ เราค่อนข้างที่จะกังวลซีเรียส feedback จะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้ ได้เจอหลายๆคนได้ได้ได้ทีมงานที่เขาคอย support ความรู้สึกเราเราก็รู้สึกว่า เออว่ะพี่จูนมันมันทำให้เราถูกค้นพบด้วยทุกคนจริงๆ วันเนี้ยแสงส่องมาหาเราแล้วอ่ะพี่จูน
เอนจอยบอกว่าพี่จูนวันนี้มันตาของเราแล้ว <laughs> ตาของเราแล้ว
ใช่เหมือน คือแบบหนูหนูรู้สึกว่าเออคนเรามันมีเวลาของของของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะวันเนี้ยเวลาส่องมาหาเราแล้ว พวกเราสองคนอยู่ในวงการมาตั้งสิบกว่าปีอ่ะเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งนักแสดงเป็นหลายอย่างมากๆ เราเรียกได้ว่ารับแทบจะทุกบทเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราเล่นเป็น ตัวหนึ่งด้วยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีใจอ่ะที่แบบ ได้เจอพี่ๆแฟนคลับที่กระโดดไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแบบถ้าไม่มีทุกคนก็ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมเหมือนกันนะคะ ไม่มีพี่ๆสื่อมวลชนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไหม ก็ขอบคุณทุกคนที่ ที่คอยสนับสนุนพวกเรา <laughs> ใช่ค่ะ ก็ดีใจอ่ะ เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะ จะมี จะมีความแบบว่าคนได้รู้จักเรามากขึ้น แบบเฮ้ยเราถูกค้นพบขึ้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ดีใจ ต้องตั้งรับกับความเฟมัสนี้ยังไงคะ
ต้องเรียนรู้หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เริ่มใหม่
ว่า
<laughs> จริงต้องเริ่มใหม่
เลยเหรอ
ต้องเริ่มใหม่จริงๆ
อ่ะแม่
เพราะเราแบบเออมันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนมา
ใช่
การเจอพี่ๆแฟนคลับการเจอพี่ๆสื่อการการใช้คำอะไรบางอย่างเนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะต้องแบบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ
พี่พี่สื่อมืออืม กับทุกคนใช่ค่ะ
ทุกคนด้วยจริงๆค่ะ นี่เลย
แม่ไม่อยากชี้นำสิเดี๋ยวก็ร้องหรอก <laughs> อืม
เออ
โหจริงๆตอนที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีอ่ะคืออยากร้องไห้มากเพราะว่ามันเป็น มันเหมือนเป็นอีกภาพหนึ่งในในความฝันตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ย เราอยู่วงการนี้มาตั้งมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ เราก็มีภาพในหัวว่าแบบวันหนึ่งเราเราจะได้เห็นตัวเองไปยืนอยู่ในจุดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของจูนกับ Enjoy แล้วกันก็ ก็ดีใจค่ะแล้วก็ จะ เต็มที่กับทุกๆผลงานแล้วก็ฝากทุกคนแบบติดตามผลงานของเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
ไม่ ใช่ก็
ไม่เอาแล้ว
แม่อย่าปิวสิเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกอุตส่าห์แบบ
เออ ฮอปอยู่ เออ
ค่ะก็ <laughs> ทุกคนจะแบบค่ะก็ละ
เออ เออ
ก็ดีใจค่ะที่
อะไร
วันนี้เราได้รับโอกาส จาก พี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเราเราต้องขอบคุณหนูไม่รู้จะใช้คำว่าขอบคุณอะไรแล้วที่ที่วันนี้ทำให้เราอะได้เดินทางมาจุดที่เราวาดฝันไว้หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความฝันที่ทุกคนอยากจะเป็นอยากจะเจอภาพนั้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณค่ะที่ทำให้ฝันของพวกเราได้มาถึงจุดนี้ และเราเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะพวกเราจะเต็มที่แล้วก็พร้อมเรียนรู้เปิดรับอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เอ็นดูพวกเราสองคนขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆเลยนะคะที่ช่วยทำข่าวช่วยโปรโมทช่วยเขียนอะไรให้พวกเราต่างๆมากมายก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
โอเอโอเอ
แม่อะ
<laughs>
ตอนแรกก็ว่าจะไม่
อ่ะ อุ้ย
เออ
ไม่นะ
นี่มันผม
ใช้ผมเช็ดกันไม่ได้
ไม่อะโอเคเดี๋ยวมันไม่สวยไง ช่างกลับไปแล้ว
เราจากนี้แฟนมงแฟนมีตเลยจะมีไหมเออบอกบอกแฟนๆหน่อย
แฟนมีตจริงๆ ตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามา ค่ะ ใช่ก็ อยากให้ทุกคนแบบติดตามเนาะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างใช่ค่ะ
ใช่ก็
มีติดต่อเข้ามา
ใช่ค่ะก็มีมาค่ะมีเริ่มมีพี่พี่
ใช่ค่ะ
inter fan แล้วตอนนี้ก็ที่แบบมาคอย support ช่วยเราปั่นเทรนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเข้าไปดูแฮชแท็กของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเห็นพี่ๆแบบพี่พี่ inter fan เริ่มเริ่มบางคนก็เหมือนบินมาหาพวกเราด้วยเหมือนเมื่อกี้หนูเข้าไปดูเอ็กอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยแอบเห็นว่าเอ้ยเขาถ่ายรูปอยู่สนามบินเขาบินมาหาเราเลยเหรออะไรก็ก็ดีใจมากๆค่ะก็ก็ต้องรอติดตามว่าเราจะได้
ไปที่ไหนบ้าง
เขา
แต่เร็วๆนี้เร็ว
ไปใช่ค่ะ
แต่เร็วๆนี้
ๆเออ เลยค่ะ
ค่ะ ก็ อี พี สิบ นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้นะคะ เอ้ย ปีหน้าเลย
เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
จะอ๋อ
กรกฎา
สามสิบเอ็ด นี้นะคะ กรกฎาคม พวกเราจะมี Final อี พี สิบ ที่จะได้ดูกับพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์
เออ
อาจจะเป็นอุ๊บไม่บอกดีว่า
เออ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมทางคามาด้วย
เยอะแยะมากมายเลย
ก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ ก็ฝากพวกเราด้วย
ค่ะ ก็เอ่อสำหรับใครที่กดบัตรที่นั่งไม่ทันไม่เป็นไร ก็ดูผ่านไลฟ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ภายในวันนั้นอาจจะมาอยู่แถวแถวบริเวณงานก็ได้มาให้กำลังใจพวกเราก็ได้ใช่ค่ะ ก็ฝากด้วย Final อี พี แล้วนะคะ อี พี ที่สิบ เราจะส่งเข็มจีรากับแพรนลินกลับสู่นิยายรินไม่มีวันรักค่ะ
กลับสู่นิยาย
ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะร้อนไหมแม่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ฮะ
เอา
อ๋อนั่งค้าง อืม
ว่า
ขอบคุณค่ะ
อาการเรียบร้อยไหมคะ